สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน Scar-h กันนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าของค่าย Double bell นะครับผมหรือแปลไทยเลยก็คือ 2 กระดิ่งนั่นเองนะครับผม นี่ครับปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ช่องใส่แบตนะครับ ก็เราก็เปิดมาข้างหลังเลยนะครับ หลังพานท้ายนะครับ นี่ครับใส่แบตไว้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดเอาให้ดูนะครับผม นี่ครับ ใส่แบตไว้แล้วนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็ ปิดเก็บก่อนนะครับผม ถ้าอย่างกรณีที่เราทำไอ้นี้หายนะครับผม คือให้ใช้อะไรมัดก็ได้นะครับผม หาเชือกมัดก็ได้นะครับ มันจะได้ดูแบบแนวผ่านการรบจักหน่อย ผมว่ามันเท่ดีเอาเชือกมามัดนั่นแหละ หรือสกอตเทปก็ได้นะครับผมถ้าอย่างทำไอ้นี้หายนะครับ โอเคครับก็ นี่ครับปืนก็อันนี้มันเป็น magazine แบบ stand อันนี้ผมซื้อแยกนะครับผม นี่ครับส่วนนี้ อันนี้เวลาปุ่มเปิดปรับ แบบเป็นการปลด magazine มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเราจะปลดด้วยนิ้วโป้งมือซ้ายก็ได้นะครับผมสำหรับใครจับเล็งด้านขวานะครับหรือนิ้วชี้ก็ปลดด้านขวาก็ได้ ไม่ผิดหรอก ด้านไหนก็ได้ เสียบไม่ค่อยแน่น ลงหรอกโอเค นี่ครับมันก็ปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมปุ่ม safe กับ semi นะครับ อันนี้ก็จะเป็น full auto โอเคครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย ฮึบ ฮึบโอ เคครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย โอเค semi ก่อนนะครับผม อันนี้เอา full auto แล้ว โอ้โหนี่ครับ เป็น full auto ครับ โอเคลูกกระสุนหมดละ แล้วเราก็ยิงเช็คหน่อย โอเค ไม่มีละ โอเคครับ save โอเคเช็คลูก มีไหม magazine ไม่มีกระสุน และทำการ save และจะเอามือเข้ากล่องไก เท่านี้แหละ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้องฝาก กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกัน เฮ้ยยะหวายา เฮ้ยไม่กล้าโดนเดี๋ยวกล้องแตกแล้วใครจะซื้อ กูเสียตังค์อีก